คล้ายๆ street แต่ว่าก็มียังมีความแบบ luxury ใช่มีความแพงอยู่ เรามา match กับรองเท้าผ้าใบก็จะดูแบบมันก็จะดูเบาลงก็จะดูเป็นแบบ street เออไม่ต้องใส่อ c เซสซอรี่เยอะมีแค่ choker ก็แบบรู้สึกว่าแบบเข้าได้กับทุกชุด เป็นคนชอบกระเป๋าแบบ โทนสีดำแต่ว่าไม่อยากได้ดำมากอะค่ะเพราะว่าเป็นคนแต่งตัวแบบสีดำอยู่แล้ว บางทีก็ขี้เกียจออกไปข้างนอกบ้านอย่างเงี้ยพอเรามาเจอแบบเว็บที่แบบสั่งของง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยสนุกเหมือนแบบเราก็เลื่อนกดดูนู่นดูนี่ได้เหมือนเวลาเราไปช็อปเองเราก็จะไปร้านนึงเราก็จะแบบใช้เวลานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบพออยู่ ออนไลน์อย่างเงี้ยเราก็แบบดูได้หลายๆเว็บ ที่แบบไม่คนละแบรนด์อะไรเงี้ยแล้วก็กดสั่งกดสั่งมันก็แบบสนุกไปอีกแบบหนึ่ง